โอ้ ตอนนี้เราเข้ามาในตัวเมืองโคราชแล้วครับตื่นเต้นมากครับโลตัสครับผม
ยกมือไหวยกมือไหวยกมือไหวด้วย
แม่นอยู่ดีเพื่อน
เพิ่งเคยเห็นโลตัส โลตัส
รู้
มันออกเสียงมาเลย
พี่โก้มันออกเสียงถูกไหมพี่โก้
โลตัสโลตัส
โลตัส บอกว่าไม่ได้เอาเสียงโลตัสได้ล่ะ
เออ
เออ
โลตัส
จัง student มันอ่านออก student student
มึงให้หลวงปู่แต่สอนเย็ด
อะไรครับ เออ
โอ้โหนั่นมันฮอลินฮออย่างนี้
อ๋อนี่
เออฮอลิน
ฝรั่งจ๋าเลยนะ
ต้องให้ลูกพี่จอดสอนแล้วโรงเรียนนานาชาติเนาะ
เออ
สำเนียง
เออสำเนียงอุบิเหตุแบบไหน
สะเพา
สปอร์
เออสะเพาหลอ
สักหาไปเราเข้ามาในตัวเมืองโคราชแล้วครับผม
สะเพา
อืม
สะเพาหลอ
โอ้เมืองโคราชน่าอยู่ครับผม ยังพัฒนาได้อีกเยอะครับผม
นี่
บอมพานักธุรกิจมาเบิ่งว่าหมองไหนหนัก
ตอนนี้พี่จอร์จพานักธุรกิจมา
มองได้ที่ตั้งแผงขายผสมมาดิ
เอ่อ สมปน้อย
อุ้ยมีน้ำตกเลย
เฮ้ย แก๊งลพบุรีเขาหาซื้อ ซีบี
อู้มึง
ห้าร้อยขี่ อยู่กูนี่ว่าคืออยู่คุณ
เย็ดเก็บบรรยากาศอีกแล้ว เอาพี่อ้อไปใส่ละพี่
อยู่นี่หันละ
อยู่ในร้าน
มึงก็บอกยังไงเวลามึงไทย
คนไอ้กำลังซื้อดีไหมช่วงนี้
อ๋อ ก็ฟังพี่จอร์จแล้วบอก
เงียบนะพี่
ฮะ
เงียบ
ยังไม่แบบยังไม่แบบฟื้น
ฟื้นปีใหม่ไง
ออกปีใหม่มันมันแน่อยู่แล้วเนาะใช่ไหม
อืม ตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้ามาเลยตั้งแต่ยี่สิบสามมาเลยแหละ ไอ้แม็กนี่ ขายของเออแดกอะ เรียกไอ้แม็กมาช่วยขาย
เออ
ขายดีขายดีมากเลย
วันนั้นขายผู้ยันตีสามอะ
<laughs> ปีใหม่ยังมีคนมาซื้อ
เออตีสามแม่งยังมีคนมาซื้ออยู่เลย
แต่แต่ แต่ร้านก็น่าซื้ออยู่นะหมายถึงว่าแบบผมเดินเข้ามาเคยเห็นโอ้ย
โอ้ของเยอะ
คิด แค่คิดด้วยนะว่าอยากได้อะไรประมาณนี้แหละเว้ยอะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึกนะ
สมใจหนึ่งเลย
ก็พวกเขาไปหาข้อต่อทองเหลืองไม่มีเนาะไปทั่วโคราชไม่มีมาหากูเจออีกแล้วแม็กเลย
เออ
ไม่รู้พรุ่งนี้ไม่เข้าเมืองดีกว่าเขาบอก
เย็นมึงอยากเห็นไหมไทยอยู่ผม
อยู่ใช่
ไม่แต่ ถ้าเป็นอาหารป่าก็นี่แหละอาหารป่าที่ผัดหมกปลาไหล
ตอนนี้เราจะไปตัวเมืองโคราชนะครับผม
ต้มปลาอร่อย
วันนี้วันนี้ตอนแรกเราจะมาเอ่อตกเบ็ดหาอุปกรณ์หาทั้งวัน ว่าแล้วก็ว่าจะกลับ ตอนนี้กลายเป็นคนรักเครื่องเสียงกลางแจ้งไปแล้ว
เดี๋ยวผมก็เลยเติมน้ำมัน เดี๋ยวผมก็เลยเติมน้ำมัน
วันนี้เราหาซื้อเบ็ดอยู่ทั้งวันครับ
สักหน่อยคงจะพาผมไปเอาโซนิกอยู่แล้วมั้ง
ครับ นี่เป็นเกียรติครับพี่จอร์จขับรถให้ขึ้น
เออ
เออเราเป็นผู้นั่งที่ดี
สักหน่อยมึงเตรียม service ได้เลย
แต่ในเมืองนี่ก็อร่อยพี่ลาบเป็ดกับปลาเผา
พี่จอด
แถวนี้มีร้านอาหารอะไรไหม
พี่กินอะไร
ดีๆอ่ะไม่ก็ไม่รู้ร้านอาหารแบบ
ถ้าอาหารป่าก็
มึงก็บอกน้ำแน่เว้าน้ำ
อาหารป่าก็นั่นแหละไอ้ที่เราสั่งมากินนั่นแหละ
เออ เออมึงก็เว้าน้ำว่าเข้าไปใช้มาใช้ตัว
แต่ว่าถ้าลาบก้อยก็
เอาไหมเอาไหมเวลาปลามันมาเนี่ยปลานิลมันเวลามันติดตะข่ายมันก็เกาะอยู่เลย
นี่นี่เอานี่ด้วยนี่ เย็ด
เหรอ
ใช่
เย็ด
โอ้ก็ดีอะดิ
เอาพวงมาลัยน้ำไหวเจ้าที่
ครับ
เฮ้ยจะมีกล่องไหมกล่องกล่องใส่
เพราะผมเห็นเขา
กล่อง
อุปกรณ์อ่ะ
ผมเห็นเขา
กล่องมีมีพี่มี เย็ดเอาถังน้ำแข็งมาให้เรา
กองกองโฟม
เออกองโฟม โอ้ดูครับนากลางช็อป ตัดโทษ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 
ตกปลา
นี่วัสดุยางซูเนล
อันนี้คือทุ่นใช่ไหมไว้แบบนี้เหรอ กูจะทำเป็นไหมเนี่ย
เห็นพี่โกนไม่ยากอะไรดูนี่
นี่ใส่ทุ่นเนี่ย
ใช่เดี๋ยวพี่จอร์แกทำให้ มีหมดทุกอย่างแหละหกร้อยได้สองคันเนาะ
ไหวกลับเลยนะไหว
โอซาก้า
เป็นไทยอ่ะ
เพชรไทย
เกิดอะไร
มันหนักอยู่เลยพี่จอดอัน ขั้นได้มันขึ้นใหญ่ แต่อันนี้เบาเลยนี่เนาะ
เอาถือก่อน
โอ้โหนี่ของแท้เลยนี่
สามพันจะบาทเนี่ยพี่จอด
สิบบาท
สิบบาท
ไม่มีจุดอะไรมาดิ เที่ยวอ่าน
ตั้งแห้งหรือได้เนี่ย
โอ้ย กระยอนนี่เราบริเศร้าเมื่อยจังเถื่อ
สองร้อยแปดสิบ
ขายมาอยู่มาเศร้า
ระเบิดนี่วะ
ระเบิดดีนะ
ระเบิดไอ้ลูกบอลตั้งอย่างนี้ขนาดโยนใส่น้ำแล้วยังระเบิดเด้ น้ำนี่พุ่งแบบ
โอ้พี่จอดเราขายแว่นวิบากนะ พี่โกมีแว่นวิบากด้วย สกอต
ก็เทป
สี่ร้อยกว่าบาทเลย
เหยียดเอาไฟไปติดบ้านทำวงเพื่อน
ไปอ่ะ
ไฟวิบวับเท่านี้ดิ
มีอยู่บ่
เหี้ยวิบวับวิบวับ
แล้วงานป่ายงเราไงเนี่ย
ไปแล้วครับ บ่พลาดแท้ เครื่องเสียงอายแล้ว <laughs> ส่วนเด็กผม
เอาคนเดียว
โอ้ รถแมคโครก็มี
เออ นี่หอนผีไก่ไหม ดีด้วย
โอ้ซื้อไปลูกว่าปะ
โอ้ดีว่ะ
ไม่ใช่เล่นเป็นบ่ล่ะ
กอง กอง
เหยียดมาซื้อไปเหยียดลูกลูกเล่นมั้
ฮะ
ซื้อไปให้ลูกเล่น
เล่นวะ
เออ
อันนี้จะบาทเนี่ย
เดี๋ยวเงินออกเขาจะมาซื้อเนาะ
เนี่ยร้อย
อืมแต่หากว่างแผนลงนานได้เลยล่ะ สมมติมาสองโมงเช้ากลับตีสองเลยนะ
เอออันนี้งามดีว่ะ เออว่ะมันเห็นมาแบบมาตรฐาน
เออ
อันนี้คือเก็บความเย็นใช่ไหม
นี่ ตกแต่งห้องเอ้ยตกแต่งห้องหน่อยนะ
อืม เหยียดมาตรฐาน
ตกนาดินบ่เนี่ยตกบ่อใหญ่บ่
ครับไอ้ เออเก็บ
มาตรฐานดีเลย
เก็บผูกให้เลยอืมงามงาม
งามงามงาม ตกแต่งไอ้นาที่นี่ต่างเงี้ย คือคือ
แล้วมึงไปเอาส้นอีกูตอนไหน
ได้
โหมันลอยหัวว่ะ
ต้องลอยหัวแต่ว่าต้องใจเย็นน่ะ หายิ่งกบยิ่งนี่เลย
น่าจะ
หน้าหนาวไม่ค่อยร้อนไม่ใช่เหรอปลา
มันหนาวเนาะ
มันต้องซื้อ
โอ้
อุ้ยของดีนะเนี่ย
นี่
เฮ้ยมันมันต่อใช่ไหมมันหักได้นะ
ใช่ ไม่หักพี่ไม่หัก
ไม่ไม่มันต่อลำใช่ไหม
ใช่ใช่ครับต่อ
หักเนี่ย
ตายอยู่ครับ
น่ะน่าจุดตรงนี้
ตามนี่ที่นี่ที่ต้องตะกอนมองผมเคยเห็นเขาจมติดเลยเด้ติดได้ละสามสี่ตัวนะ
ว่าพี่จอยมันบ่ได้ใส่โฟมบ่
แต่ใส่
โฟมนี่ไหม
ใส่ตะกร้อมันก็ต้องใส่โฟมนำเลย
บ่ใส่ก็ได้ไม่จำเป็นหรอกโทษปื้มไม่เห็นต้องใส่
บ่
ก็จัดให้
อืม
ราคาย่อมเยา
สองคันหกร้อยมาเลยครับ จะดู นากลางช็อป พูดถูกใจเอาไปฟรี โอ้มีหัวเชื้อด้วยพี่กู
เนี่ย ก็ปลานิ้นเนี่ย
ใส่เม็ดโฟมเนาะ
อืม ใช้ประมาณเบอร์สอง
ปลานิ่น โฟมเม็ดหน่อย
ปลานิ้นแท้นะ
ปลานิ่นครับ
ไปนี่ครับไปนี่
บอปลานิ่น
หน้าบ้านอะไร
มีแต่ปลานิ่นใช่ครับตัวสามนิ้วสี่นิ้ว
อันนี้โอ้
เบอร์นี้แล้วกันนะ
เล่นอันนี้เลยตีเย็ด
โมโหเลย
นะอ้าวโม
โอ้โหฟังพี่จอดเป็นแนะนำอยู่
นี่ของ
แล้วก็มองอันนึง
อะไร อะไรอะไรเทพ
อู้มันใหญ่ไปไหมพี่ใหญ่โพด ใหญ่โพดพี่
เออเย็ดทำเป็นป่ะเย็ดดูให้หน่อย
นี่แล้วนี่นี่ อันนี้ไม่ได้บ่พี่จอดนี่
เย็ดดูเลย
ไม่หน่อยนี่
เอาเอาหน่อยๆไป
เรื่องเขาสิเรียนแบบโกงคือยังไงวะ
นี่ได้แล้วหนึ่ง
เออนี่
เอา ลืมเบอร์
ลืมเบอร์ เหยียดลืมเบอร์
เอา ตะกร้อปลานินโดยเฉพาะเลยเอา
เมียนครับประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมค่อยไปปั่นให้เขา
เฮ้ย
เออ
เออ แล้วเลย
แต่ว่าเบ็ดมันมีอันเดียวใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่พี่ใช่
เอาไม่เป็นไรเย็ดดูแล้วกัน
นี่
พี่ทำไม่เป็นหรอก
เหยียดดู
ลองกัน
เพราะว่ากูสองคนไม่ดี
ไม่มีความรู้
ไอ้ความรู้ เขาต้องซื้อมีดแล้วได้เหยียดซื้อผ้าไหมพ่อพี่
หรือว่าเราจะอย่างนี้ดีระเบิดปลาแม่งเลยไหม
เฮ้ยพี่โก เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหตัวใหญ่มากเลย โอ้ ตัวแรกในชีวิต มันจิบหายแล้วจะปลดยังไงคราวนี้
การ
ผมทำไงอะผมทำไม่เป็นนะ
กดดิ